สวัสดีครับเพื่อนๆแฟนเพจสุนทรนครสวรรค์ซื้อขายรถยนต์รถบรรทุกมือสอง และทาง YouTube รถบรรทุกมือสองสุนทรนครสวรรค์ครับ วันนี้จะพามาชมรถตู้อเนกประสงค์ NISSAN URVAN รุ่น E24 ครับ สำหรับคันนี้เป็นเครื่องยนต์ Z20 2.0 เกียร์ธรรมดาครับ เดิมๆสวยทั้งคันครับ รถสวยเดิมครับ อดีตรถราชการครับ โอนเล่มบุคคลเรียบร้อยครับ รถขับใช้งานปกติครับ เครื่องเกียร์สมบูรณ์ภายใน ครบสมบูรณ์ครับ เบาะครบ แอร์เย็น ช่วงล่างดี ยางสวยทั้ง 4 เส้น รถขับใช้งานปกติวิ่งทางไกลได้สบายครับหากเพื่อนๆกำลังมองหารถตู้อเนกประสงค์ไว้ใช้งานราคาเบาๆ อันนี้ราคาสุดคลาสสิกเพียง 79,000 บาท 79,000 บาท หรือโทรสอบถาม 0848211158 นัดหมายดูรถได้ที่อำเภอลาดยาว จังหวัดนครสวรรค์ครับ ราคานี้ส่งให้ฟรี 300 กิโลเมตรครับ